ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาหาปู่กระเบื้องแตกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะตามหาตัวดีตัวเด็ดแนวทางดีๆ ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาด ข่าวสารหรือว่าตัวเลขดีๆเด็ดๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เฮ็ดฐานพระ แล้วแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะทำฐานพระ ค่ะ ปู่เพิ่นก็เฮ็ดก็สร้างเรื่อยๆเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิได้ แรงศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะคนละเล็กคนละน้อยมาเนาะค่ะปู่เพิ่นก็คอยเฮ็ดคอยสร้างไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ทางวัดทางว่าก็พัฒนาขึ้นไปหลายค่ะ พี่น้องค่ะจากแต่ก่อนทางแอดมินทางทีมงานมาเนาะค่ะกระเบื้องสิมีแค่บ่จักสิบแผ่นเนาะค่ะเดี๋ยวนี้ก็เป็นปูเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่เพิ่นก็คอยเฮ็ดคอยสร้างเนาะค่ะทางก็ได้เทคอนกรีตเข้ามาเนาะค่ะพี่น้อง ทางก็ได้เทคอนกรีตเข้ามาแล้วเด้อพุ่นนะคะเข้ามาบ่ต้องย้านรถติดลมเนาะค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้ปู่ก็อำนวยความสะดวก ทางเข้ามาก็เทคอนกรีตมาเบิดแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็มีบ่อนจอดรถจอดลาเนาะค่ะศาลาก็แล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้องแล้วแต่กระเบื้องนะคะพี่น้องแต่รอบๆก็ทันได้ มีอิหยังแอมหยังหยังดอกค่ะ เพราะว่า คอยเฮ็ดคอยไปค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงหรือว่า แรงใจเนาะค่ะ ปู่นี่สิเป็นออกแห้งหลายกอค่ะ พี่น้องค่ะเพราะปู่นี่เทิงเป็นสร้างเป็นหยังพร้อมเนาะค่ะ ส่วนใดที่ประหยัดงบประมาณได้ปู่ก็สิประหยัดเนาะค่ะปู่ก็สิคอยเฮ็ดคอยสร้างไปต่อเติมไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยตามกำลังศรัทธาที่มีเนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะทางวัดทางว่าก็ฮงเฮืองเหลืองเหลื่อมได้เนาะค่ะก็ย้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะน้ำใจล้วนๆเนาะค่ะ น้ำใจจาก เอฟ ซี จากพ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งชมคลิปเนาะค่ะก็ได้โอนปัจจัยมาซอยปู่เฮาเฮ็ดสร้างเนาะค่ะพี่น้องก็ได้ ประสบความสำเร็จจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องแม่นสิได้เล็กได้น้อยมากก็สะสมไปเรื่อยๆ สำหรับทางนั้นด้านทางนั้นก็สิเป็นโรงครัวค่ะโรงครัวขนาดย่อมนะคะพี่น้องก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะอันนั้นปู่ก็เชื่อมเองออกเองนะคะพี่น้องคือว่าคือว่าถ้าว่างจากภารกิจตอน กลางวันจังซี่เนาะค่ะปู่เพิ่นก็สิเฮ็ดคอยเติมไปเทื่อละเล็กเทื่อละหน่อยนะคะพี่น้องประหยัดงบประมาณของพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ใช้แบบที่ว่า ประหยัดสุดๆ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแรงศรัทธาเนาะค่ะจากพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะพี่น้องก็ คือจังพี่น้องเห็นนี่แหละค่ะ ได้เห็นได้ ชมในคลิปนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้แอดก็สิพาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ ตามหาตัวดีตัวเด็ดต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮามาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
คือ
เอาหนึ่งสองสามเปิดกล้อง
ใจมันขึ้น
นมัสการค่ะปู่ค่ะ
นมัสการนมัสการครับปู
อ่าเจริญพรเจริญพรอ่ะเจริญพร
ปู
ค่ะ ก็มาถามข่าวถามข่าวน้ำปูเทิงมา ขึ้นฮอดปู่ก็มาเยี่ยมมายามปู่นะคะปู่
แค่ก็ธรรมดาเนาะเคยไปเคยมา
ค่ะ ค่ะ
เคยทานไปผ่านมา
ค่ะ
มาหาแนวทางไปให้ญาติโยม ถ้าผู้ใดสนใจแนวทาง หลวงปู่ก็ ติดตามเปิดไว้นำ ซุ่มพระเจ้ามานี่แหละ
เอาเพิ่นก็ไล่ประจำกระเบื้องเพิ่นประจำ
ไปกันย้ายพระประธานมาเนาะเว้าเรื่องย้ายพระประธาน
ค่ะปู่
บางหันพระแขนขาดก็ว่านถือว่าเป็นหาศูนย์ศูนย์หาบ่ไปว่า
ค่ะแม่นอยู่ได้ยินอยู่ปู่ได้ยินปู่เว้าอยู่
เออนั่นน่ะ พระเจ้าก็บ่สนใจมันก็ขาดดีเด้แขนเนาะ
ค่ะแม่นอยู่
อ่านั่นล่ะแขนขาดบัดนี้ย้ายเพิ่นมา ย้ายเพิ่นมานี่มันมานั่งคู่กันนี่พระเป็นหยังเนาะ พระสองรูปเตียวเด้อ พระสองรูปเพิ่นตั้งเฮียงกันเป็นหยัง
ค่ะ
อืมอันนี้คือสิเป็นคันผู้ใดตีออกมันสิได้อยู่
ค่ะ
ปัญหาลึกเติบอยู่เด้ตัวนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
พระนี่เป็นหยัง
อืมครับ
ตั้งเฮียงกัน
อืม
มาพอเพิ่นก็เห็นก็เห็นตัวเลขอยู่แต่ก็ท่านได้บอก
อืม
เอามามือแรกก็เห็นเลย
อืม
เพิ่นก็ลูบอยู่แขนเพิ่นล่ะ
ค่ะ
เขาก็ลูบเบิ่งเลยในในก็นั่งสมาธิก็ลูบเบิ่งเลยเห็นตัวเลขก็ละ
ค่ะ
ครับผม
อยู่อยู่พระเพิ่นนี่ล่ะ เอาใหญ่เพิ่นมาที่แรกออกหาเก้าเด้เอามาแต่พุ่นเขาเจ้ามาส่งหาเก้า
ครับผม
ค่ะปู่
มันบัดเรื่องหันแขนขาดเป็นห้าศูนย์
ค่ะปู่ปู่ได้เว้าอยู่เนี่ยกับพรกับแหม่มพารวยได้ฟังนำอยู่มื้อนั้นที่ว่าปู่ว่าสิบ่เป็นซะบ่เพิ่นว่ามือแขนเพิ่นหัก
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะเป็น เออ นั่นนะคนหาร้อยกิโลเนาะมันหันเนาะ
ค่ะ
นั่นมันก็ออกศูนย์ห้าศูนย์
อ๋อ ครับผม
ผู้มีบุญก็จับ
เออ คนไม่อยู่จับจุดความก็เว้าได้ได้แต่ว่าเลขข่อยก็มีอยู่แถวนี้ล่ะ
นั่น ก็ได้อยู่ดอกปู่ ค่ะ
แต่ว่าคนที่จับข่อยไว้ก็ท่านนี่บอกเป็นตัว
ค่ะ
ไปย่ำขึ้นมาฝันบาดนี้บาดนี้ย่ำขึ้นก็ฝันได้ฝันได้เนี่ย
ค่ะ
ครับผม
ฝันต่างหากได้
ครับผม
ฝันว่า มีกระโหลกอันหนึ่ง เขาตัดเครื่องออก เขาสิหามไป คนละข้างข่อยไปอยู่กลาง
ที่ดิน
อืม
ข่อยอยู่กลางกระโหลกกระโหลกก็มีคนตายใส่อยู่แต่กูไม่เห็นคนตายดอกมันอาจจะมาบังก็ได้ถูกคนตายเนาะ
อืม
พอมาเห็นคันเห็นมันก็ต้องเป็นเห็นว่าไปเห็นคนตายในหันเนาะ
ค่ะ
นี่เพราะมันก็เกี่ยวแก่กับกระโหลกสองอัน
ค่ะ
กระโหลกสองอันเด้มันเป็นเลขใหญ่เด้เลขใหญ่ก็ได้ห้าน้อยก็ได้ผู้ใดตี
ค่ะ
อ๋อ
ให้น้อยก็ถือว่าหัน
ค่ะ
ครับ
ไฟตีเลขใหญ่ก็ถือใกล้ๆกันบ่ไกลกัน ตีกล้าก็ถือ
อ๋อ
ความฝันข่อยมันเป็นความฝันที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ นี่แหละข่อยก็ให้แนวความฝันไป
ค่ะ
โลงมุเจ้าธรรมดาก็เห็นโลงนี่ข่อยเป็นเจ็ดเด้
เจ็ดแม่นบ่ปู่
มันบ่คันบ่เจ็ดกับสี่สองตัวเท่านี้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มันมีแค่นั้น มันมันเป็นแค่นี้มันบ่ได้เป็นนั่นคือว่ามันก็ฝันเห็นว่าก็ได้เอาเหรียญหาในกระโหลง โลงก็เป็นเจ็ดแม่นบ่ยังไม่เล่นหามันก็เป็นหา
ค่ะ
เป็นมันมันถึงมันก็เป็นศูนย์ได้เพราะว่าก็ออกมาแล้วก็หมุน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 ที่เขาเจ้าเบิ่งเนาะอธิบายความเด้อันนี้เหรียญหามาใส่หมุนที่เขาเจ้าเบิ่งเป็นปัญหา แล้วเจ้าตีบ่ได้เพราะว่าเหรียญร้อหาบ่หาเก้าก็ศูนย์หาก็ว่า
ค่ะ
ก็เจ็ดก็มาพร้อมทั้งสามตัวตีได้ทั้งสามตัว
งวด
อืม
งวดสิบหกนี่สิเป็นยังไงปู่
นี่ แล้วก็นี่ความ
นี่แหละบอกสู่
บ่
ฝันข่อยฟังแต่ว่าตัว
ฟังนี่แหละ
อ๋อ
ข่อยบ่ทันบอก
โอ้บ่ทันบอกโอ้เจ็ด
ค่ะ
ตัวคนนี้มู่เจ้าไปคิดปัญหาซะก่อนแต่ว่าตัวก็ได้หกตัว
สี่ติ
ค่ะ
โอ
แต่พอ้ท่านนี่บอก
ค่ะ
โอ้ปู่เพิ่นบ่ทันให้เนาะ
บ่ทันให้อย่างนี้
อ๋อ
คือว่าแม่ตะเคียนก็มาบอกตัวเดียวกัน
ค่ะ
หกตัวเลยแม่ตะเคียนบอก
ครับผม
ค่ะ
ขอของวันที่หนึ่งเขาเจ้าเมื่อนี้ว่าสิให้หรือบ่ให้ให้เขาเจ้าไว้เขียน
ค่ะ
<laughs> เลยวางสินะ
ค่ะ
<laughs> บ่ให้ เอฟ ซี ไปซิมซิมเบิ่งบอกบ่ปู่
บ่บ่ท่านบ่ให้คันข่อยว่าว่าจาแล้วข่อยบ่ให้
อืม
ค่ะ
ค่ะ คือว่า
มีเตียวอันเดียวกันอยู่กับตัวนี้ละมู่เจ้าเตียวนี่ข่อยท่านบอกซื่อนี่
ที่ค่ะ ค่ะ
อันเดียวกันเลยกับแม่ตะเคียนบอก
ค่ะปู่คะวันนี้ก็คือฝัน ในนิมิตนิมิตนี่คือว่าเอาพระมา คู่กันแมันบ่ปู่
แม่นแม่น
ค่ะ
คู่กันก็เป็นรูปก็ขึ้นตัวเลข
ค่ะ
อยู่แขนเพิ่นคือเขา
ค่ะ
แต่ว่าก็ท่านบอกตัวมันยังว่าตีมู่เจ้าเตียว
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าแม่ตะเคียนก็มาย้ำความฝันของปู่นี่ก็คือว่าตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็คือ
เมื่อมันไม่ย่ำแล้วเขาไปนั่งเพิ่นเขาไปเขาไปนั่งอยู่เพิ่นขึ้นทิ้งอยู่เมื่อคืนนี่
มั่นใจ อ๋อ ค่ะ
ทิ้งอยู่นั่นนั่นเพิ่นที่แรกเขาให้ตัวเดียวโอ้ยบ่ได้ดอกตัวเดียว
ค่ะ
คันสิให้เรียกให้หกตัวซะก็เลยว่าที่นั่นส่งคิดใส่ส่งจิตไปใส่เขาเจ้านะ
ค่ะ
เมื่อมันเว้าเองเด้อ
ค่ะ
คือว่าส่งจิตใส่กันได้
ค่ะ
จริงๆกันได้ก็เลยนั่น ก็มีเท่านี้ล่ะข่อยเว้าฟังเดียว
ค่ะ
อีกเหลืออีกสองมื้อค่อยมาเรียกสิออกเด้อ
ค่ะ เลขออกก่อนเลขออกสองมื้อ
ก้อนเลขออกสองมื้อ
แม่นค่อยสินั่นวันที่ใด
อ๋อ
ค่ะ
ค่อยค่อยสิเป็นตัวเลขแจ้งๆแม่นบ่ปู่
ให้แจ้งแล้วค่อยให้แจ้งแล้วก็ท่านอยากปล่อยก็ยังว่าค่อยท่าน
สิบสี่
ครับ
อยากปล่อยอืม
สิบสี่บ่ปู่
สิบสิบห้าบ่
เลขออก
สิบสี่
สิบสี่
สิบหก
เลขออกสิบหกก็ต้องมาสิบสี่ครับ
เออ สิบสี่สิบห้าสิบหกนี่ละมุเจ้ามานี่ใครมา
ค่ะ
อืม
มานี่ข้อยก็สิเว้าแนวทางให้มุเจ้าซ้ำนี่ล่ะความฝันให้ฟังซื่อข่อยบ่หันหันให้โตข่อยต้องรักษาสัจจะไว้เด้
<laughs> อืม
ค่ะ
แต่ว่าสั่งนี้ทางนี้ข่อยสิให้ก่อนให้หมู่เจ้าลงคลิปอยู่
ลง ลงเป็นสี่ติ
ค่ะ
ครับ
ทางบ้านนี่สิให้ก่อน
ค่ะ
ให้เขาเจ้าหาซื้อก่อนอยู่
อืม
<laughs> แต่ว่าทางคลิปก็ท่านลงไปทางอื่นนะทางกรุงเทพก็ท่านให้
สิบสี่สิบหกเดี๋ยวตีมาสิบสี่
เออเออเออนั่นน่ะคันแนวทางก็ตีเอาผมตีง่ายๆเด้อล่ะ
ดอก ถ้าลง มันเต็มเร็วซื้อบ่
เจ็ด
อืม
ได้
ศูนย์
อืมส่วนใหญ่ทางบ้านก่อน อืม <laughs> ทางบ้านก่อนเด้อ อืม
ก็
ส่วนเลขกันเล่านี่เขาก็สิส่งไปตามไลน์ดอกข้อยบ่บ่อยากให้ลงคลิปเด้อ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มื้อใดก็อยากให้ก็สิส่งไปให้มื้อใดก็บ่อยากให้ก็สิเซยนะ <laughs>
ค่ะ
ก็สิทาเอาแต่ยามปู่อยากให้หั้นแหล้วขาน้อย
เออ เออเออ มันก็ถือผู้นั่นบ่แรงข่อยให้ไปมันบ่แม่นว่าล่างคือล่างบนคือบนเด้หั่น
ค่ะ
เมื่อวานก็ให้แปดห้าห้าศูนย์ก็ออกทั้งบนทั้งล่างให้บนให้ล่างพร้อมกัน ตรงเป้งเลยเด้วันอืม
อันฟังความฝันปูเราก็ยังงงๆอยู่ไหมครับปู
ฟังได้
ไอ อันแรกก็คือปูเอาพระประธานมาเฮี้ยงกันสององค์แม่นบ่ครับ
อ่าอ่า
อันนี้คือความฝันงวดนี้เนาะ
บ่แม่นความฝันเอามาอีหลีไหม
เอามาอีหลี
โอ้อันนี้เอามาอีหลีโอ้อันนี้เอามาอีหลี
เอามาดี ได้ฝันเห็น ได้ฝันเห็น อยู่แขนเพิ่น
ครับ
อืม
อ๋อแต่
ยามขึ้นมาฝันเห็นอยู่แขนเพิ่นเอามาเพิ่นได้เพิ่นให้เลขอยู่แขนเพิ่นข่อยแต่ว่าข่อยบ่ทันบอกตัวมัน
ครับ
เอาศูนย์ใส่น้ำเบิดเลย
อ๋อแต่ความฝันปูนี่
เออ
ตายเลย
ก็คือปูเห็นกระโล่ง
บ่เห็นศพ
เห็นโล่งโล่งหนึ่ง
อ่า
โล่งขาดเคิง
มันคนละคืนเด้บ่ได้คืนเดียวกันเด้
ครับคนละคลื่น
เออคนละคืน
บัดนี้กระโล่งโล่งนี่คือโล่งขาดเคิง
แม่นแม่นแม่น
นั่นขาดเทืองพร้อมเป็น
อ๋อ โล่งขาดเคิง
มันติดอยู่
ปูอยู่กลาง
แม่นก็หามไปคนละอันไปหม้องเดียวกันละแต่ว่าหามไปคนละเที่ยนะโอ้สิ
สี่
ครับ
หาม สิ้นนี้ไปแล้วก็สิมาหามสิ้นนี้ไปอีกนะ
อืมเป็นสองสิ้นวะเถอะ
เป็นสองสิ้นก็ว่างได้ภาษาไทยเป็นสองสิ้น
โอ้ผม อ่า
ภาษาเฮานี่สองสองท่อน
โอ้ยคือปึกแต่เนาะบาดนี้ผมสิตีจังไดเนาะบาดนี้ปู
สส สองสี่นี่สิบ่สองสี่บ่ล่ะปู่
บ่บ่บ่เป็นหยัง
บ่ละ
อืม
ก็ถึงว่าโลกมันเป็นเจ็ดก็ยังบอกว่าใน
ค่ะ
เออ
น้ำมันก็ยังบอกแล้วก็บ่เจ็ดกับสี่
ค่ะ ค่ะ
เออ
ก็ให้น้ำในน้ำมัน
แนะนำเตียว
เออไปให้น้ำไปก็บ่ทันตีให้ไง
ผู้ผู้ก็ผู้ก็เป็นแปด
ปูน้ำเจ็ดน้ำแปด
น้ำเจ็ดน้ำแปดขัน
เออ
ที่ว่าปู่ไป
ผู้เอง
ไป
ฝันว่าไปบิณฑบาตบ่ฮะ
อืม
แม่น
อืม
งวดว่าหันปู่ฝันว่าไปบิณฑบาตปู่ว่ามีคนบาทก็กลมๆเด้องวดว่าหัน
เออ เออเออ
แล้วก็คนมีถาใส่บาตรเจ็ดแปดคนแม่นบ่ปู่เว้า
เออเออเออ
น่ะถ้าผู้ดวงอันนั้นก็ได้
ครับผม
ตอนเลขข่อยนิมิตข่อยมันสิเป็นเลขเนาะบ่เป็นแนวอื่นบ่เป็นแนวเล่นเด้ข่อยนิมิตนี่เป็นอีดีเลย
ครับ
มันบ่ได้ฝันเห็นคือหมู่ ไอ้แนวทางสมัยก็ข่อยก็ยังว่าลงก็เป็นเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
คันบ่เป็นเจ็ดก็เป็นสี่
ค่ะ
อืม
ครับ
แม่นบ่ แนวทางให้หาสองตัวแต่ว่าข่อยหันให้สาม
ค่ะ
ค่ะอืม
แต่ว่าหันข่อยหันบอกเป็นตัวเลขเด้นี่หมู่เจ้าตีเอา
ค่ะ
ครับ
เออบ่หันบอกเป็นตัวเลข
ก็สั่นเขียนไว้เป็นตัวเด่นก้อนเนาะสันปู
เออเด่นไว้ก่อน
เด่นเจ็ดกับสี่ก้อนได้สันเนี่ย
อืม อืม
เด่น
ผู้มีบุญก็จับเอาสามตัวเนาะแปลเอาเนาะ
แมนครับ
แปลเอาแปลเอาอยู่นี่นะพวกเกินนี้
ความฝัน ค่ะอยู่ในหันล่ะ
ลงเป็นหยังพระเป็นหยัง
ค่ะ ค่ะ แม่นปู
ก็ลงเป็นหยังตอนนี้
ครับ
ค่ะ
ที่สามอย่าง
แมนแมน
แม่นปูก็เปิดมาหลายแล้วล่ะค่ะ
ครับ
เอฟซี
อืม
ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมแล้วเยี่ยมหลายแล้ว
อืม
ผู้ผู้ก็แปดเท่านั้นแหละ
อืม
<laughs> น้องพี่น้องเนาะ
แล้วก็ ตีเอาอันตัวเนาะ
อ่า
ค่ะ
อืม ตีเอาพระสองรูปเป็นหยังสันเด้พระ
ปูให้ ปูให้มือใดค่ะ
ค่ะ
สององค์นี่เป็นหยัง
ค่ะ
สิบสี่ จังสิให้อีก
สิบสี่มันสิบ่ซาไปบ่ปู
บ่ซาดอก
ครับบัด
อันอยู่ใน YouTube ก็สิบ่บางเฮาแปะน้ำก้นเขาบ่ปู
เลขข่อยนี่บ่ เลขงวดนี้ข่อยบ่มีเต็มเด้อ
อืม
ข่อย
อืม
บ่เต็มบ่ปู
บอกว่าซั่นเลขซุมนี้ทันแม่นเด้ข่อยลงเจ้านี่ทันแม่น
อืม
แต่มีอยู่ในนี้แต่ว่าบ่ทันบ่ทันแม่น
ค่ะ
อืมบ่ทันแม่น
พระพระพระสองพระเป็น
มื้อเจ้าตีปัญหาก่อน
พระประธานต้องพระประธานต้องเป็นเก้า
ข่อยยื่นให้มื้อเจ้าตัวเดียวเจ็ดซะก่อนมันสิมีเจ็ดมั้ย
ค่ะ
อื
อืม
ยื่นให้ตัวเดียวก่อนนี่เอาไปมื้อเจ้าอยากสอบอะไรยื่น
มอ่ะมาแล้ว
อ่า
ให้ตัวเดียวกัน
อ่า เราผู้เริ่มแง้มแล้วบัดนี้ผู้เริ่มแง้มแล้ว
ยื่นมื้อเจ้าเจ็ดตัวเดียวกัน
อ่า
โอ้ยกะ
สี่บ่เอาบ่ปู
กะจังสั้นแน่เนาะปูก็เปิดให้แน่เนาะอันในมืด
เอา
สี่ว่าท่านเอาจังว่าสี่ว่าท่านเอาจังว่า
แปดด้านอยู่เว้ย
นี่ฮะ
ข่อยว่าตีมันสิเป็นสี่ก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้ซื่อ
โอ
อืม้
เจ็ดแปดเจ็ดแปดเขียนเจ็ดแปดเลย
อืม ข่อยยื่นเจ็ดไปตัวนึงก่อนให้มื้อเจ้านั่น
ครับ
เออ
เท่านั้น เป็นบนย่างพร้อมนะข่อยบ่ได้เป็นล่างซ้ำ
อืม
ยืนไว้ซื่อเด้อข่อยว่าท่านบ่ให้
ครับ <laughs>
เออเท่านั้น
เจ็ดแปดเลยโอ้
แล้วแต่ผู้เจ้าสิเอาบันแปลเอา เจ็ดข่อยให้ยืนไว้ก่อน
อ่า
ให้ยืนไว้
อืม บ่มีลงล่างบนอย่างเดียว บอกท่าน แต่ล่างก็มีแล้วล่ะแต่ข่อยท่านบอกล่างอาจจะมีสี่
เอา โอ้ พูดละวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าจัง
อื
อืม
มา
ม
ล่างอาจจะมีสี่
อันนี้เป็นบนเจ็ดนี่เป็นบนเนาะปูเนาะ
แม่นแม่น
เอาให้ เอฟ ซีไป
ก็ก็ถือว่าเป็นเด่นได้เนาะปูเนาะซีนี่เนาะลางเนาะ
ข่อยแนวทางไปก่อนได้ข่อยท่านฟันธงได้
ครับ
ข่อยเป็นแนวทางคิดๆไปก่อนนะ
ค่ะให้ เอฟ ซีไป
คันสี่มากก็อยู่หลักสิบ
สี่หลักสิบ
เออ
กันมา
ผู้ใดมีตัวดีก็นี่ใส่ก็ใส่ไปก่อนเลย
เออเนี่ยให้ มันก็ลงมันก็ออกจากกระลงอยู่แล้ว <laughs> บ่ไกลหรอก ออกจากกระลง
เอาให้ เอฟ ซีไปนั่น
เออ
สักก่อน
ผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นนี่ก็จวดได้เลยมันเนาะปู
แล้วถ้าเขาจะเอาเขาก็บอกมันเสร็จคันเน้นไรบ่โอ้ยมันบ่นั่นคันเน้นไร
ค่ะ
อืมครับผม
เขาบ่อยากเน้นนะ
ครับ
หาเอาเลยเพราะว่าซ้ำนี่ก็ว่าเอาล้นต่อ
อืม
ไม่ใช่คนเน้นต่อ
ครับผม
ลงก็เป็นสี่แล้ว
อืม
ครับลงกันเป็นซีแล้วขาดครึ่ง
ลงสี่สี่เหลี่ยมเนาะบัดมันก็เจ็ดลงเป็นน้ำเจ็ด
ครับ
มันสิได้ทั้งบนทั้งล่างคือเก่า
อืม
อืม
เจ็ดนี่มันสิมีคู่มันมาประกบอีกสี่มันก็สิมีคู่ประกบอีก
อืม ซีนี่มันสิไปประกบไปไปประกบอยู่ล่างเนาะปูเนาะ
แม่นแม่นประกบอยู่เจ็ดนี่ประกบอยู่บน
แต่ว่า ไอ้เจ็ดนี่สิไปประกบอยู่บน
แม่นสี่กับเจ็ดบ่มานกัน
ครับ ครับว่ามันนำกัน
อืม
มัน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 แยกกันไปอ่าขึ้นเทิงกับลงใต้เนาะ
มันสิมันสิแยกกัน มันแยกกันไป แม่นแม่นนี่ก็ลงไป
อืมบ่ถือกันเจ็ดกับสี่นี่งวดนี่
บ่ถือกัน
เอาให้ลูกเลขตัวเดียวก่อนเนาะสำหรับปูเนาะ
ให้ตัวเดียวกันโอ้แนวแนวข่อยตีง่ายปานนี้เนาะ ข่อยก็แค่น้ำน้ำลงข่อยก็ตีให้ไปเจ็ดแล้วกับสี่เนี่ย ข่อยก็เป็นหยังเนี่ยเท่านั้นไหมสามอย่างนี้
อืม
ตีบ่ออกกันแล้วแต่แล้ว อืม
ชัดเจนอยู่นะปูเนาะ
เออเอาเอาตรงนี้เนาะ
เออเจ็ดแปด ครับผม
ค่ะ
แต่ก็ทั้งบ่ทั้งหัวทั้ง
อืม
ทั้งม้วนเนาะอ่าแยกไปนั่นไร
เอาเนี่ย
ที่เด็ดอะไรบ่ได้อืม
อ๋อพี่น้องชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะนี่ก็ปูให้ แตะเลขหลักไปก่อนนะคะพี่น้องเด้อตัวเด่นเนาะค่ะก็ยังได้ก็ไปพิจารณาพี่น้องค่ะสำหรับ ตัวเด่นมันก็เก็ตค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ยายไว้ก่อนค่ะมีเก็ตมีซีมีแปดนะคะบน ส่วนซีเด่นล่างนะคะหลักสิบค่ะพี่น้อง สี่ล่างหลักสิบค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจ่อมือจ่อเว้นมาแอดก็สิมาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะค่ะวันที่สิบสี่สิได้มาหาปูใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจ่อมือจ่อเว้นก็สิมาตามต่อ เอารางวัลที่หนึ่งฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะหกโตเน้นๆก็สิเป็นวันที่สิบสี่ค่อยสิมาเอาน้ำปูเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะค่ะปูค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพูรเจริญพร
แล้วครับป
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางก็เป็นคือจังพี่น้องได้เห็นนั่นเด้อค่ะจังใดก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวใกล้โค้งสุดท้ายแอดสิมานำหกโตแข็งๆไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ สำหรับ ผู้มักห้าน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับผู้มักห้าน้อยมื้อนี้แอดก็สิมีแถมถ่ายให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับผู้มักเลขห้าน้อยเนาะค่ะ อันนี้เลขห้าน้อยมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อที่แอดลงคลิปไป ค่ะ นี่เนาะ ค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้อง ห้าน้อยวันนี้แถมท้ายเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะมักกระจัดคัดกระพานนะคะสำหรับห้าน้อยมื้อนี้นะคะพี่น้องเก้า สองห้า สองแปดสำหรับห้าน้อยวันที่ห้าเดือนสาม หกห้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะจังไดก็ไปพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเลขไงก็เป็นคือจังปูเว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังไดแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้นะคะบ่ว่าพ่อแม่พี่น้องสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ